โอเคครับตอนนี้ เอ่อ ผมอยู่กับทีมหนึ่งนะฮะส่วนทีมสองผมเอ้ยผมอยู่กับทีมสองดิ เออ ผมอยู่ทีมไหนวะเนี่ยงง ผมอยู่ทีมหนึ่งเหรอ อืมผมอยู่ทีมสีเขียวอ่ะ ก็มาดูผู้เล่นกันครับตอนนี้นะฮะมีรถถัง ทีมสีเขียวเนี่ยมีถังหนักแค่สองคันนะส่วนทีมสีแดงครับรถถังหนักสี่คันครับสักคนหนึ่งฮะมายิงผมหน่อยเร็วนะ ใครก็ได้นะฮะพี่ชายุทธนะสักสักเม็ดหนึ่งสักเม็ดหนึ่งพี่เอาสักหน่อยสักหน่อยเอาสักหน่อยพี่เอาเลยเอาเลย เอาเลยพี่เอาเลย เอาสินะ เออ โอเคนะ เรียบร้อยขอบคุณนะผมนะฮะตายไปแล้วนะ โอเคฮะ เอส ยู หนึ่งร้อย วาย ให้เรื่องของพรีเมียมนะ สามพันห้าร้อย ใช่ป่ะ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ไหมจำไม่ได้ โอเคครับซ้ายขวาเจอกันแล้วตอนนี้นะครับตรงกลางครับมีการสาดกระสุนอย่างปราบปลาแล้วฟิเลนเซ่ตายเป็นคนแรกครับเพราะมันต้องตายอยู่แล้วเนี่ย ตรงนี้ฮะมีเอ่อโอ้โหแล้ววิงเซโร่โดนยิงจังหวะนี้ครับไฟไหม้เลยทีเดียววิงเซโร่แล้วก็ระเบิดไปครับวิงเซโร่แหลมขึ้นมาแล้วโดนยิงตายไปครับหนึ่งคนครับเนี่ยเสมอกันครับตอนนี้หนึ่งหนึ่งนะมีวิงเซโร่กับมีทางด้านของเอ่อโครมวอลนะฮะที่ระเบิดไป โอเคครับ นี่ฮะ แล้วขู่เข็นกันมาอย่างเยอะแยะมากมายฮะทางด้านของทีมสีเขียวเนี่ย ก็ยังอยู่กราบซ้ายนะครับส่วนทีมสีแดงเนี่ยอยู่กราบขวาครับผมตอนนี้นะสถานการณ์เท่าๆกันแล้วมีการปะทะกันอีกหนึ่งคันนะเห็นแวบๆนะฮะ แอดนิลุตเติ้ลครับคนนี้ไม่ได้เห็นนานนะ ยังเอาแล้วมีการปะทะกันตรงกราบซ้ายแล้วมีมาอีกคันคาริโอเป้ครับมากับศูนย์เก้าหนึ่งครับสองคันครับ คาริโอเป้ครับศูนย์เก้าหนึ่งมาแล้วโดนยิงไฟไหม้อีกแล้วคาริโอเป้นี่ใช้ลูกทองกันยิงกันหรืออย่างไรครับสงสัยผู้เล่นของเราเนี่ยมีตังการซื้อลูกทองเนื่องจากมาทายแท็กเอเชียเองนะแล้วเนี่ยโดนยิงซ้ำที่ลูกแตกระเบิดไปครับคาริโอเป้ครับ โอ้โหโดนทางด้านของเทสโตเทสโตเนี่ยลูกทองแน่เลยนะเพราะว่าเนี่ยเขาทายผลแทงเอเชียได้มา สี่พันสองร้อย นะบอกมา สี่พันสองร้อย นะลูกทองวันนี้ฮะเทสโตครับอย่างโหดครับ ยิงเดี๋ยวด่วนเวลายิงแล้วเป็นเส้นยาวๆนี่มันต้องลูกทองแน่ๆนะ เราไม่แอบดูครับเทสโต้นี่ลูกทองแล้วเจอหน้าลังๆครับผม เจอศูนย์เก้าหนึ่งครับแล้วก็ง้างจังหวะนี้แมงไม่ยิงครับ มีเพื่อนมาเสริมครับมีตูมหนึ่งหนึ่งสองครับมาเป็นกำลังเสริมอีกหนึ่งคันเป็น ไอ เอส นะครับแล้วเนี่ยไทเกอร์อย่างไรครับยังไม่ยิงนะผมขอแอบดูลูกกระสุนหน่อยนะ นะครับมาสองคันแล้วมีด้านของไอรูเตันครับเข้ามาอีกหนึ่งคัน วี เค ด้านหน้าครับมาจอกับแม็กซิมอน ไอ เอส สอง อยู่ด้านหน้าเราไปดูตัดไปภาพดูของเอ่อด้านของไอรูเตันกันดีกว่าครับเนี่ยเข้ามาตรงนี้แล้วมีเพื่อนออกมาข้างหลังอีกหนึ่งคันครับ แล้วอ้อมมาด้านหลังครับอันนี้รูเตันเข้าด้านหลังกูโตไม่ไม่ยังไม่กล้าขึ้นไปนะเพราะมีไก่พัทลุงครับคอย snipe อยู่ครับด้านหลังครับโอ้โหเนี่ยฮะใช้เนินซ้ายเป็นประโยชน์ครับใช้ทรายในการพลางตัวครับ แล้วยังไม่ยิงครับ อีกนิดนึงครับนะฮะ นี่ครับ แล้วเข็นขึ้นมาจังหวะนี้ครับศูนย์เก้าหนึ่งครับ แล้วเข็นมาแล้วศูนย์เก้าหนึ่งบวกไม่รอแล้วครับบวกเลยครับขึ้นมาโอ้โหแล้วยิงจังหวะนี้ครับอันรูเตันโดนไปทีสี่ร้อยกว่า damage ครับเนี่ยแล้วขึ้นมาบวกเพื่อนเติมแล้วแล้วอ้อมมาด้านหลังครับหาห้องเครื่องอยู่ไหนห้องเครื่องอยู่แล้วก็โดนทางด้านของไก่ครับพัทลุงนะ แล้วก็โดนยิงไปโดนแม็กซิมอนนั่นเองนะมีหลายตัวคอยสนับครับแล้วนี่ฮะ ตายไปอีกแล้วครับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ครับทางด้านของทีมสีทั้งคู่เนี่ยเท่าๆกันครับเขียวกับแดงนะฮะ นี่ครับคนนี้ก็สไนอยู่นะฮะ แบนไลกอโซ่ครับคันนี้ พีดีครับเข้ามาจังหวะนี้ก็ตายไปก่อนนะปัดไม่ดูไม่ทันนะฮะ แล้วนี่ครับแพนด้าไอก็โดนยิงตามอีกหนึ่งคันครับ เหลือเทสโต้ครับพี่ชายุทธนะฮะแล้วก็ตูมครับตูมตูมหนึ่งหนึ่งสองสองครับ ตอนนี้นะฮะสถานการณ์เหลือสี่ต่อสามครับยังสู้ได้ครับเทสโต้เก็บไปสามแล้วครับผมนะนี่ครับมาคู่กันครับ ไอ เอส กับไทเกอร์นะรถถังหนักของสหภาพโซเวียตกับทางด้านของประเทศเยอรมันครับผม นี่ครับเข็นตามมาครับ ต้องมาเอาใจช่วยครับนะทั้งคู่ทั้งสองทีมนะเหลืออีกสี่นาทีครับเสมอแพ้คู่นะครับผม แล้วแม็กซิมอนโดนยิงไปจังหวะนี้ครับอือหือด้านซ้ายนี่โดนยิงไปพรุนเลยครับ แล้วก็อ้อมมาด้านขวาครับเทสโต้ฮะ นี่ครับเห็นแล้วโอ้แล้วก็ยิงดับไปเอาแล้วครับผมตอนนี้เหลือสามสามครับเทสโต้โหดมากครับ นะอีกสองคันเขาจะได้เหรียญสปาร์ต้านะครับนะแล้วก็นี่ยิงไปอีกสองร้อยห้าสิบห้าครับแล้วตูมครับตูมหนึ่งหนึ่งสองสองโดนยิงแต่ยังเข็นรถขึ้นไปแล้วข้างหน้าเขามีกำบังนะแต่ตรงที่กำบังแต่ยิงได้ครับโอ้โหเนี่ยเทสโต้เก็บไปห้าแล้วตูมก็โดนยิงตายไปตอนนี้เหลือสองสองครับผมนะฮะไทเกอร์ครับเก็บไปแล้วห้าศพครับนะฮะ ทั้งฝั่งสีแดงเนี่ยเหลือ ที ดี สองตัวครับเหลือหน้าของ ที ห้า ที ยี่สิบห้า เอ ที นะกับ เอ เอ็ม เอ็กซ์ เอ ซี สี่สิบหก ครับนะ ที ดี สองคันเจอกับตัวด้านของรถถังหนักครับ Heavy Tank Tiger และก็ ที ดี ครับ เอส ยู หนึ่งร้อย วาย ครับผมโอ้โหเนี่ยโหดคิงๆครับคนนี้ครับเวลาตอนนี้เหลืออีกสามนาทีครับเหลืออีกสามนาทีเท่านั้น โหดจริงครับเทเลสโตครับ เก็บไปแล้วห้าศพครับเจอแล้วครับผมมาแวบๆนะเห็นการปะทะกันแวบๆนะนี่ครับเจอมาแชลอยู่ด้านบนครับสไนอยู่ฮะแล้วนี่ฮะส่องแล้วเล็งก่อนปูมไม่โดนครับ นะยังไม่โดนแล้วก็โอ้โดนใครยิงครับ น่าจะเป็นทางด้านของพิชายุทธครับที่ยิงจังหวะเมื่อกี้นะฮะนี่ฮะน่าจะคนนี้ที่สไนอยู่ครับนะฮะสไนอยู่ครับมีอยู่สองคนนะ แล้วตอนนี้รถถังมันก็หายไปแล้วครับผม เอาแล้วไงฮะ มันบีบใจครับเพื่อนๆที่เหลือต้องมาลุ้นครับมาตามลุ้นว่าโอ้และโดนยิงกราบซ้ายจังหวะนี้มันมาจากด้านซ้ายแน่นอนครับนะกระสุนเข้าไปตรงนี้ตรงตรงกีบครับตรงแก้มเนี้ย แล้วเจอครับเลสดอนครับ ที ยี่สิบห้า เอ ที ครับนะฮะซุ่มอยู่ด้านบนอู้แล้วจังหวะนี้ยิงเข้าไปสวยงามเหลือเกินครับแต่ว่าไม่ทันครับยังไม่ตายแล้วเหลือยี่สิบแล้วก็เหลือพรีชายุทธคนเดียวแล้วสำหรับทีมสีเขียวครับ เอาละฮะตอนนี้ครับสองต่อหนึ่งครับไม่ตายฮะเออลูกทองหมดหรือว่าอย่างไรครับยิงไม่ตายนะฮะคุณเทรสโตครับ เหลือลิซาดอนกับมาเชลครับ นี่ครับ เอาแล้วครับไม่รู้ว่าศัตรูจะอยู่ตรงไหนนะฮะ อืม เวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีครับถ้าเสมอกันแบ่งกันไปคนละสี่แต้มครับ เอามาลองเทสสิบลูกเองแสดงว่าตะกี้ลูกทองหมดใช่ไหมครับนะ แสดงว่าตะกี้ลูกทองหมดใช่ไหมยิงไม่ตายเหลือยี่สิบนะแล้วตรงนี้ครับพิชายุทธเจอแล้วครับสไนอยู่ครับแล้วก็เดี๋ยวเลยครับโอ้ยไม่ตายครับเลือดเหลือยี่สิบครับ เหลือยี่สิบเก้าครับมีตัวหนึ่งเหลือยี่สิบอีกตัวหนึ่งเหลือยี่สิบเก้าครับเลือดมันหวานเหลือเกินครับอย่างหวานครับห้าสิบแปดเอาแล้วก็โดนยิงจากไหนไม่รู้ตายไปเลยครับ โอ้โห เรียบร้อยครับเกมแรกครับทีมสีเขียวเป็นฝ่ายแพ้ไปนะฮะ โอเคนะฮะแล้วมาต่อกันเกมที่สองเลยครับ